Nice nuts to eat, coffee, and a beautiful environment. This is where you can relax and think. In fact, this is where I was thinking about when I set up the uh, standards. Have <laughs> you time to think around here. It's very nice. This way you can swim around the islands, stay on the island, the other side. or the platforms, you can take out a little. Uh, paddle boats คุณน้น่ายน้ำเก่งมากเลยท่านี้ that Sky is Good Swimming ซ mm ิเขาว่ายไกลมากเลยนคะะ่ะ <c oughs> มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปจ่ายเงินค่าจอดรถนะคะอันนี้ครามมาสีครับทุกเพ <Good> luck. เรามาถึงที่จอดรถแล้วกําลังจะไปจ่ายเงินค่าจอดรถนะคะเพื่อนๆก็ต้องจ่ายที่เมอร์ชีนนะที่เครื่องจ่ายเงินนะคะ We do a day one to two six francs. This c o เอ่อต่อวันก็จอดที่หกจ่ายค่าจอดหกเหรียญน,นะหกเหรียญก็ร้อยแปดสิบร้อยเกือบสองร้อยบาทนะคะ ไายืนส่งไปก่นที่เคนจนใส่เราไม่ได้มีดี0 0 6 7เป็นตัวเลขเราไม่มีตัวเลขคิดา1067แป๊บเดียม่ต้ยใบเสร็จมาแล้วนะคะคือไม่ต้องใส่หมายเลข ที่จอดรถนะคะแค่ใส่ทะเบียนทะเบียนรถของเรานะ,ะแต่หนึ่งเอามือปิดทะเบียนรถไว้นะก็เนี่ยเขาจะบอกว่าหกเหรียญน,นะคะหกเหรียญก็ประมาณร้อยทรงร้อยบาทไทยน,นะคะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรองรองเท้านะคะเพื่อที่จะเดินไฮงเข้าไปในป่าแล้วก็จุด เป้าหมายของเราก็คือไปทานอาหารกลางวันนะไปทานข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารข้างบนภูเขานะคะเพื่อนเพื่อน Now we a r r i h t เพื่อนเพื่อนคะมาถึงแล้วนะคขาเมเซ่เขาเมสเซ่เเนะคะก็คือจอดรถแล้วก็เลยเดินเข้ามาในป่านะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านอาหารนะคะไปหาข้าว เที่ยงหาหารกลางวันทานก่อนนะเราค่อยไปเดินต่อนะฮะนี่ระหว่างทางที่เดินเนี่ยก็จะเป็นป่ารายร้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆเนี่ย So we're actually gonna walk along and then we walk down It's o t a steep walk and it's actually a cable car that you can take t h a t allows you to get down and get up quickly But we probably won't take it We'll walk down instead So it seems to all these paths, but the thing is I don't know the, all the different tracks over here You can easily get sort of lost uh, There's multiple ways to get down Something else is also falling as well. well I don't actually like that part here Under the, under the kind of everywhere. Lots of for I think we don't have much room now. I oh, yeah, think mushrooms are, This is the time. It rains. There'll be mushrooms. เราก็สามารถมาเติมน้ําได้นะคะเอาเอาขวดเอาแก้วมาเติมน้ําได้นะคะอันนี้นะเนี่ mm hmm. เดี๋ยวร้านอาหารต้องเดินไปข้างหน้านะคะก็ไม่ต้องกลัวนะมีไฟด้วยนะคะ nice นีนนะะนนะะ่เป็นลำธารนะคะลำธารนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะเสียงกระดิ่งวัวด้วยแวนไ s t เนื้อได้ยินแต่เสียงกระดิ่งวัวนะไม่ไม่ได้เห็นตัววัวเลยอ่ะ <Okay. S 1> เป็นมอสเป็นโขดหินระหว่างทางเดินนะฮะ อถ้าเดินด้วยเท้าก็จะสิบนาทีหรือว่าจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะขึ้นลิฟต์ก็จะไวหน่อยแต่วันนี้เราต้องการโฟกัสมา เดินออกกำลังกายด้วยในตัวนะคะก็เลยไม่ไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะแต่ว,ว่าขากลับอาจจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะอิสเกิลอันนี้เป็นน้ำลำธารนะเพื่อนๆมาจากบนภูเขาแล้วก็ไหลมาที่ว่าน้ำเย็นๆนะแล้วกดคุณจะเห็นได้จากน้ำที่ไหลตามร่องน้ำ เป็นเหมือนนวนิยายเนาะ Fairy Tale As the Same <laughs> I t h i n k As the Same Fairy Tale นะคะ <laughs> เหมือนเป็นหนังธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะสวยงามมากเลยขนาดในปา่าเขายัางดูแลเป็นอย่างดีเลยนะ See this is the big tree Yeah, these are big red, mm, red yeah. trees. How, how old are these trees? Uh, probably about a 100 years old. <laughs> <laughs> so let's continue down. Yeah. Are you hungry? No, Not at the moment. We're going to eat by the Swiss Grand Canyon So we have. We're actually in the raft at the bottom. Now you're going to see it from the top. Oh, of course. Which is quite spectacular. Yeah, I can share the wonderful views for my friends. You can indeed. See this tree is amazing. It has uh, many hands. Well branches. Many branches. Yeah, many branches. Yeah. Me liking man, you know? Here or here. that's no, alright. I just walk down, it's fine. This way. Yeah. Yeah, I'll take the steps down. <laughs> ยางไปกินเขาเที่ยงได้นห่ยางเขาไปในป่าซีฟนาทีกลัวสีหอดรานอาหารกับชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนเนาะในป่าในเขาเนี่ย่รมรื่นจุ่มชื้นมากเนี่ยเป็นการเดินออกกำลับบงกายแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวไปในตัวนะคะจะเดินอ้อมหรือลงบันไดก็ได้นะคะ เป็นการเดินมากินข้าวข้าป่านะคะข้าวป่าเพราะว่าข้างหน้านั้นอะจะมีร้านอาหารนะคะแต่ว่าหนึ่งยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยมานะนี่เป็นครั้งแรกนะคะก็จะลองดูซิว่าเป็นอย่างไรเพื่อนๆคะฝั่งโน้นเห็นเห็นแวบๆนะเป็นทะเลสาบสีเขียวมรกตเลยนะได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ไข่มุกแห่งสวิตเซอร์แลนด์นะเดี๋ยวเราค่อยไปชมบรรยากาศทั้งบนภูเขาว,ว่าจะสวยยังไงนะคะอันนี้ให้ชมบรรยากาศตอนเดินในป่าเพื่อที่จะไปทานอาหารกลางวันก่อนนะเดินมา แป๊บหนึ่งนะก็จะเห็นเคเบิลคาร์นะคะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งจะถ่ายตรงเคเบิลคาร์ให้ชมก่อนนะจะได้ไม่พลาดฉากนี้นะคะซึ่งเคเบิลคาร์เห็นในป้ายอะ่ะเขาจะให้ขึ้นได้แม็กซิมัมก็ก็หกท่านนะคะหกคนนะข้างบนน้นเป็นสถานีเคเบิลคาร์นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเก็บว่าคาลงมาอย่างไงขึ้นไปอย่างไงข้างล่างก็เป็นผู้คนกำลังว่ายน้ำนะคะแล้วก็เป็นอ๋ออนนท์ก็ถ่ายทําด้วยโดรนนะคะอน,น มาแล้วค่ะเพื่อนๆเ,เคเบิลขากำลังปล่อยตัวออกมานะคะเนี่ยแล้วก็มี สวนกันขึ้นมานะคะมีข้างล่างลงไปข้างล่างกับขึ้นมาจากข้างล่างอันนี้กำลังขึ้น อันนี้เป็นร้านหารข้างล่างนะคะปเปื่อนแต่ว่าหนึ่งตั้งใจว่าจะมานั่งจิบก,กาแฟกับขนมทานเล่นที่นี่ก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปทานมื้อกลางวันข้างบนภูเขาจะได้ทั้งสองบรรยากาศเลยนะหรือว่าจะมานั่งที่เคาน์เตอร์ได้นะคะอันนี้น สนใจมากเลยนะหนึ่งเห็นในตันวเนสองนะฮะนั่งพักก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศอีกชาติหนึ่งเพื่อนๆดูปลานะเดี๋ยวหนึ่งให้ให้ชมนะปลาข้างล่างนะฮะหนึ่ง อันนี้ปลานะครับเพื่อนเนี่ยดูสิเยอะมากน้ำนี่จะเป็นสีเขียวมรกตเทอคอยส์เลยนะ ั่งพักก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปอีกเพื่อที่จะไปทานอาหารกลางวันข้างบนนะคะแล้วก็จะเห็นวิวจากข้างบนร้านอาหารลงมาข้างล่างนะคะจะจะสวยขนาดไหนต้องลองลองดูนะคะลองดูในคลิปวีดีโอนี้แหละแต่ว่าหนึ่งจะตัดต่อเป็นคลิปพาร์ทหนึนะคะยังไม่ทราบว่าคลิปจะยาวขนาดไหนนะ